สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ ในการที่เราจะเตรียมพัฒนานะครับแอปพลิเคชันด้วย Flutter นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการรัน Flutter Doctor นะครับ Flutter Doctor คืออะไรนะครับถ้ายังจำได้นะครับใน อี พี แรกนะครับ ตอนที่เราทำการติดตั้งนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเนี่ย step ของมันนะครับ เขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องมากำหนด path นะครับ ซึ่งก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับว่ากำหนด path ยังไงนะครับ flutter slash bin นะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องมาใช้คำสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ run flutter doctor นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับว่าเช็คว่านะครับระบบของเราเครื่องของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับ run flutter doctor เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะไปตรง search นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่า command ขึ้นมานะครับ com นะครับอ่ะเราก็ไปเลือกเป็น command prompt แบบนี้นะครับ ก็คือการใช้คำสั่งใน DOS นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์คำว่า flutter นะครับ flutter วรรคนะฮะ doctor นะครับ D O C T O R นะครับ flutter doctor ก็กด enter นะครับ จากนั้นนะครับก็รอให้นะครับระบบนะครับทำการเช็คด็อกเตอร์ก็เหมือนหมอเนาะเขาจะเช็คเครื่องของเรานะครับว่ามีอะไรที่มีแล้วอะไรที่ยังไม่มีนะครับ อะไรที่ต้องดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เพื่อจะทำให้นะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะครับมันทำงานไปตามสภาพจริงเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าใครนะครับเพิ่งจะรันครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้มาแบบนี้นะครับ มันอาจจะมาเป็นหน้าจอสีฟ้าๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นเลขศูนย์วิ่งไปนะครับ จนกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ปล่อยให้มันทำเลยนะครับ หลังจากที่ใช้คำสั่ง flutter doctor นะครับ ปล่อยหน้าจอทิ้งไว้เลยนะครับยังไม่ต้องไปกังวลหรือว่าไปเร่งรีบอะไรนะครับ ปล่อยให้มันทำของมันเองนะครับ ถ้าอะไรที่ไม่มีนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดเองนะครับ อันนี้ผมก็จะปล่อยให้มันเป็นนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ตามสภาพจริงนะฮะโอเคนะครับ เมื่อทำการเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เขาจะแจ้งเราเลยนะครับ ว่าอะไรใช้ได้อะไรใช้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อย่างเช่นเรามี วี เอส Code แล้วถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เรามี Flutter แล้วนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เหลือในส่วนของ Android Studio นะครับ ซึ่งเราจะไปพัฒนาด้วย วี เอส Code นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ Android Studio เนี่ยเราอาจจะไปอาศัยในเรื่องของการใช้ Emulator นะครับ หรือว่าการจำลองสมาร์ทโฟนแทนก็ได้นะครับ โอเคนะครับเขาก็จะแจ้งว่า Doctor File ปัญหาอยู่สาม สามอย่างอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ หรือว่าเราจะมาเริ่มพัฒนาแอปของเราได้ยังไงนะครับ ผมก็จะมาทำการสร้างโฟลเดอร์ก็แล้วกันนะครับ วิธีการสร้างโฟลเดอร์จะใช้คำสั่ง dot นะครับในการเข้าไปสร้างก็ได้นะครับ ใครที่มีพื้นฐาน dot นะครับ หรือใครที่นะครับยังไม่มีพื้นฐานก็นะครับใช้ Windows เรานี่แหละนะครับ ไปสร้างง่ายๆเลยก็ได้นะครับอ่ะผมก็จะไปที่ไดดีอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ง่ายๆนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ new แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ จากนั้นนะครับจะกำหนดชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับว่าเป็นแอปนะฮะที่สร้างจาก Flutter ก็แล้วกันนะครับแอป Flutter นะฮะแอป Flutter อันนี้เป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับแอป Flutter นะฮะเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้โฟลเดอร์นะครับสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาโฟลเดอร์นะครับ โดยการใช้คำสั่ง dot นะครับ วิธีการนะฮะก็คือนะครับพิมพ์คำว่า d colon นะฮะแล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะมาที่ได D แบบนี้นะครับ ย้ายเข้าไปที่โฟลเดอร์ก็คือ cd ครับ change directory นะฮะ cd นะครับ แล้วตามด้วยนะครับชื่อโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้ ผมตั้งชื่อว่า app flutter อย่างนี้นะครับ app flutter กด enter เห็นไหมครับ cursor ก็จะมากระพริบอยู่ในโฟลเดอร์ app flutter ของเราแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะนะครับลองสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาครั้งแรกเราจะทำยังไงนะครับ ให้พิมพ์คำว่า flutter นะครับคำสั่งนะครับเป็นคำสั่ง flu นะครับ t e r นะครับวรรคนะครับ create แปลว่าสร้างนะครับ c r e a t e อย่างเงี้ยนะครับ ตามด้วยนะครับชื่อแอปนะครับที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า my app ก็แล้วกันนะครับ my app อย่างนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter ครับอ่าแล้วก็ลองให้มันสร้างนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับให้มันสร้างขึ้นมานะครับ all done เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยโอเคนะครับ your application code นะครับ is in my app นะครับก็บอกว่าให้คุณไปนะครับพัฒนาต่อได้เลยนะครับ ไฟล์ของคุณจะอยู่ที่ main dot dart นะครับ เมื่อนะครับเราทำการสร้างโปรเจกต์ Flutter ขึ้นมาแบบนี้ สเต็ปต่อไปทำยังไงนะครับ เราก็ไปเปิด V S Code ขึ้นมาสิครับ V S Code ที่เราติดตั้งไปจาก อี พี สอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่โปรเจกต์ของเราเลยนะครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่ Open Folder นะครับ คลิกเข้าไปที่ Open Folder นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไดดีนะครับ ก็ไปที่ไดดีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ก็คือนะครับ App Flutter นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ Select Folder ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นโฟลเดอร์นะครับแอป Flutter ของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราลองคลิกเข้าไปที่ My App ของเราครับ อ่าเราก็จะเห็นนะครับ เอ่อ Flutter นะครับจะสร้างนะครับ สิ่งต่างๆขึ้นมาให้เราตามนี้เลยนะครับ สร้างขึ้นมาจากคำสั่ง Flutter create นะครับจากคำสั่ง Flutter create นะครับมันก็จะสร้างตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็นะฮะ เวลาเราที่จะพัฒนานะครับ แอปอะไรต่างๆนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดกันในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ให้เห็นขั้นตอนการทำก่อนนะครับว่า เวลาที่เรานะครับจะเริ่มต้นนะครับสร้าง Flutter ขึ้นมาเนี่ยครับเราจะต้องมา รันทดสอบก่อนนะครับรันทดสอบโดยการใช้ run flutter doctor นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาสร้างโฟลเดอร์นะครับแล้วก็มาสร้างแอปของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็การพัฒนานี้ก็จะเป็นการใช้ภาษา Dart นะครับในการพัฒนานะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราค่อยๆไปทีละสเต็ปกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ